การเดินระบบไฟฟ้าแบบแยกเป็นวงจรที่ สอง ต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้าง ในกรณีที่มีการจ้ำสายไฟแยกออกมาจากสายเมนประธานโดยตรงแบบนี้ ซึ่งสายเมนประธานรับไฟมาจากมิเตอร์ของการไฟฟ้า ในกรณีแบบนี้ วงจรนี้เรียกว่าเป็นวงจรที่สองนะครับ ในกรณีที่เป็นการเดินระบบไฟฟ้าแบบแยกเป็นวงจรที่ สอง หรือวงจรที่ สาม ก็ตาม เบรกเกอร์ตัวที่รับไฟมาจากสายเมนประธานโดยตรงแบบนี้เนี่ย แล้วสายเมนประธานรับไฟมาจากมิเตอร์ของการไฟฟ้า กรณีแบบนี้ เบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะต้องมีค่า ไอ ซี ไม่ต่ำกว่า สิบ เค เอ นะครับ เพราะว่าเบรกเกอร์ตัวนี้มันทำหน้าที่เป็นเมนเบรกเกอร์เลย เพราะมันรับไฟมาจากสายเมนประธานโดยตรงเลย ฐานะของมันก็คือเมนเบรกเกอร์เลยครับ จึงต้องมีค่า ไอ ซี ไม่ต่ำกว่า สิบ เค เอ ไม่ว่าเบรกเกอร์ตัวนี้จะเป็นของโหลดประเภทไหนก็ตาม ก็จะต้องมีค่า ไอ ซี ไม่ต่ำกว่า สิบ เค เอ เสมอนะครับ แล้วในกรณีที่เดินระบบไฟฟ้าแบบแยกวงจรที่ สอง หรือวงจรที่ สาม แบบนี้เนี่ย จะต้องมาลดพิกัดของเมนเบรกเกอร์ของตู้ไฟฟ้าเดิมลงด้วยนะครับ เพราะว่ามีการแยกวงจรจะต้องพิจารณาเรื่องกระแสโหลดรวมทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้มันเกินพิกัดของสายเมนประธาน และไม่ให้มันเกินพิกัดของมิเตอร์ไฟฟ้า เมื่อมีการเดินระบบไฟฟ้าแบบแยกวงจรที่ สอง หรือวงจรที่ สาม ก็จะต้องมาลดพิกัดเมนเบรกเกอร์ตัวนี้ลงด้วยนะครับ ลดพิกัดให้มันต่ำลง ต้องคำนวณดูด้วยว่า วงจรที่ สอง หรือวงจรที่ สาม กระแสโหลดอยู่ที่เท่าไหร่ เพื่อมาลดพิกัดของเมนเบรกเกอร์ตัวนี้ลงครับ เพื่อป้องกันไม่ให้กระแสโหลดรวมทั้งหมดเนี่ยมันเกินขนาดของสายเมนประธานและเกินขนาดของมิเตอร์ไฟฟ้าครับ